ก้อยตูนเปิดโมเมนต์สวีทกับเดอะแก๊งสุนัขสูดบรรยากาศที่สวนผึ้งทริปบรรยากาศดีๆกับคนที่รักสำหรับคุณแม่ก้อยรัชวิน และสามีตูนอธิวราคงมาลัย ควงคู่กันไปเที่ยวสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี เผยบรรยากาศความน่ารักอบอุ่น ระหว่างพาคุณแม่มาสูดบรรยากาศดีๆ ที่ล้อมรอบด้วยภูเขาและฟาร์มแกะ ซึ่งทั้งคู่ก็ได้มีโอกาสมาชม วิธีฝึกสุนัขต้อนแกะ จึงมีภาพโมเมนต์กับเดอะแก๊งเหล่าสุนัขอย่างน่ารัก งานนี้ก้อยโพสต์รูปภาพพร้อมกับแคปชั่น แวะมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่สวนผึ้งกับเดอะแก๊ง แม่แฮปปี้ที่สุดเบย เรียกว่าลูกชายในท้องคงจะอารมณ์ดีไม่เบา เมื่อคุณแม่ได้มาพักผ่อนด้วย คุณพ่อสูดบรรยากาศดีๆ ได้เห็นธรรมชาติทิวทัศน์ที่สบายตาสบายใจ เรียกว่าโดนแฟนๆแซวกันสนั่นเผยว่าบรรยากาศดีจังเลย แก๊งน้องๆก็น่ารัก ร้อนไหมคะแม่ก้อย แสงสวยมากค่ะ สูดอากาศเยอะๆจ้ะแม่ ขอขอบคุณภาพก้อยรัชวิน ตูนอาทิตย์วรา ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวข่าวสดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ